สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่มีไม่มีคลิปไปตกปลาเลยครับผม พอดี สั่งซื้อ ของในเน็ตมา คันคันชิงหลิวครับผม มาแกะดูพร้อมกันเลยครับนะฮะ อันนี้จะมารีวิวครับผมว่าเป็นคันอะไร ของเพิ่งมาถึงครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่มี คลิปตกปลาเลยครับผม ยังทำงานอยู่ครับผม เดี๋ยวว่าง จากทำงานค่อยไปตกปลากันครับผม รู้สึกว่าการแพ็คของมาดีมากๆครับผม มีกันกระแทกมาด้วยครับผม มาดูว่า มี อะไรบ้าง โอ้มาแล้วครับผม ผมสั่งคันระยะ สองเจ็ดมาโอ้ มีของแถมด้วยครับผม ตะขอเบ็ด ตะขอเบ็ดไร้เงี้ยง ไม่มีเงี้ยง มีอะไรอีก โอ้มีปลายสำรองด้วยครับผม หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วครับผม ครับนะนะก็จะมี ปลายตันครับผม ปลาย ของแถม น่าจะ ปลายตัน แต่ ไหมก็ค่อนข้างดีอยู่ครับผม โอเคครับผม มาดูอันที่สองก็คือ ตะขอเบ็ด เบอร์หนึ่ง ตะขอเบ็ดเบอร์หนึ่ง ตูดตูดแบนครับนะนะ แต่ไม่มีเงี้ยงครับผม น่าจะเป็นตะขอไรเงี้ยง มีอยู่ สิบเอ็ดตะขอครับผม ของแถมก็จะมี ปลาย ปลายตัน มาดูตัวนี้เลยครับผม เขาบอกว่ามีของแถมสองอย่างนะ เขาบอก ทางเจ้าของร้านเขาบอกว่ามีปลายตัน สำรอง เป็นของแถม แล้วก็ ห่วงกันลื่น ห่วงยางกันลื่น มาดูว่า เป็นคันชิงหลิวอะไร นี่ครับอันนั้น ไป คันชิงหลิว ชื่อ โนบุอะไรประมาณนี้แหละครับผมเป็นไผ่ ลายไผ่สวยงามครับผม โอ้ นี่ครับนะนะด้ามไว้ สวยถูกใจครับผมดูห่วงกันลื่นที่เขาบอก มีปลายตันแล้วก็ห่วงกันลื่นเป็นของแถม แต่เจ้าของร้านใจดีมากแถมตะขอเบ็ดมาให้อีกโอ้สวยงามมากครับผมนะ ครับผมระยะสองเจ็ดโอ้คันเล็กมากเลย สุดยอด มาดูปลายกันครับผม จะเป็น ไหมหรือแบริ่งโอ้นี่เป็นปลายเป็นแบบ แบริ่งครับนะ เห็นไหมครับผม สุดยอด คันชิงหลิวโนบุ ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคลิป มา แนะนำเผื่อน้าๆท่านไหนมองหาคันชิงหลิวสวยๆแบบนี้ ผมก็ตั้งใจว่าอยากได้มานานแล้วครับผม สไตล์ญี่ปุ่น ก็มีหลายระยะครับผม แต่ผมลองเอามาดูก่อนระยะสองเจ็ดดูความยาวก็น่าจะยาวอยู่ครับผม น่าจะ มีกี่ท่อนไม่รู้ หนึ่งท่อน สองท่อน หนึ่งสองสามน่าจะสามท่อนนะนะโอ้ สวยงามมากครับผม โอ้คัน เบามือมากครับผม ด้ามจับก็ สวยงามครับผม ลายเหมือนไม้ไผ่เลยครับนะนะ อันนี้ไผ่ข้อ ลายไผ่ ครับผม มีสามท่อน ไม่รู้ว่า จะเหนียวแค่ไหนครับผมเดี๋ยวมี เวลา ออกหมาย เดี๋ยว ตามรับชมอีกทีหนึ่งครับผม นี่ถ้าเกิดไปเป็นแบริ่งแบบนี้ครับนะนะ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่า ถ้าเป็นปลายไหม ปลายไหมแบบแบบนี้ ที่ไม่ใช่แบริ่ง ก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้ครับผม เวลา ใครที่ซื้อคัน ยี่ห้อที่ไม่ใช่ปลายแบริ่ง ปลายไหมตรงนี้ชอบหลุดครับผม ผมทำคลิปไว้แล้ววิธีพัน เอาด้ายมาพันแล้วก็ติดกาวร้อนไม่มีหลุดครับทีนี้ แต่ถ้าเป็นปลาย แบริ่งแบบนี้ แบบที่ผมจับอยู่นี่ ไม่ต้องทำอะไรครับผมเราก็แค่ ผูกปมที่ปลายไหม เอาไว้ประกอบชุดสายได้เลยครับผม ปลายแบริ่ง ไม่มีหลุด ครับผม เห็นไหมครับนะ กล้องอาจจะไม่ชัดครับผม เราแค่ผูก ปมไว้สำหรับ ประกอบชุดสาย เมน ปลายแบริ่งหมุนสามร้อยหกสิบองศา สวยงามมากครับนะนะ ลอง ไปสั่งซื้อดูครับผมราคาหลักร้อย สวยงามโอ้อย่างนี้ต้อง เดี๋ยวสั่ง อันนี้สองเจ็ดเดี๋ยวจะสั่งสามหก สามหกมาอีกครับผม สวยงาม เดี๋ยวครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ไปเจอกันคลิปตกปลาครับนะนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม ครับสวัสดีครับ